ทีนี้ในมุมของกัมพูชาก็มีการตอบโต้อย่างที่บอกนะครับว่าในเชิงของสงครามข่าวสาร ฝ่ายกัมพูชาก็มีการตอบโต้ในจุดที่ไทยดำเนินการควบคุมตัวทหาร 18 นายเอาไว้อยู่ นี่อาจจะเป็นเกมของการตอบโต้กันไปมาก็ได้ หรือนี่อาจจะเป็นเกมที่ฝ่ายกัมพูชากำลังเดินเกมไปยังประชาคมนานาชาติรอบใหม่เกมใหม่หรือไม่ โดยมีการพูดถึง เรื่องนี้จากฝ่ายกัมพูชาค่อนข้างหลากหลายนะครับและในวันนี้เองก็มีท่าทีออกมาจากทั้งนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตและสมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนให้ชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาดูเหมือนจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นสู่ระดับประชาคมโลกอีกครั้ง โดยเรื่องนี้เนี่ยก่อนอื่นอยากพาไปดูท่าทีของฝ่ายไทยก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ฝ่ายไทยเอาเข้าจริงเป็นคนที่ออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองว่ามีการควบคุมตัวทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งที่ซัมแต่จังหวัดศรีสะเกษในเวลาต่อมาเพราะว่ามีทหารบาดเจ็บ2นายแล้วก็มีการส่งตัวกลับไปยังกัมพูชา2นายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานายหนึ่งมีการเปิดเผยว่ามีอาการบาดเจ็บทางร่างกายแต่อีกนายหนึ่งมีการเปิดเผยว่ามีอาการบาดเจ็บทางจิตใจนะครับโดยล่าสุดกองทัพบกได้ชี้แจงสถานะเชลยศึกของกำลังพลฝ่ายกัมพูชาตามหลักมนุษยธรรมสากลยืนยันการปฏิบัติตามพันธกรณีแห่งอนุสัญญาเจนีวาปี 1949 อย่างเคร่งครัดครับเรื่องนี้น่าสนใจตรงไหนครับน่าสนใจตรงที่พอขึ้นสู่สัปดาห์ใหม่ในวันนี้ ฝ่ายไทยเรียกทหารทั้ง 18 นายที่ยังถูกควบคุมตัวไว้อยู่ว่าเป็นเชลยศึกแล้วนะครับ คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีความพยายามของฝ่ายไทยนี่เองเนี่ยแหละครับที่มีการพูดคุยหารือทั้งมีการหารือต่อสาธารณชนก็คือพูดต่อสาธารณชนรวมถึงมีการหารือต่อสื่อมวลชนที่ทำข่าวในเรื่องนี้ขอความร่วมมือว่าอย่าเรียกทหารกลุ่มนี้ว่าเชลยศึก อย่าเรียกทหารกลุ่มนี้ว่าเป็นผู้ที่ถูกจับกุมจากสงครามในลักษณะนั้นขณะเดียวกันในการดำเนินการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับการดำเนินการทางกฎหมายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการเปิดเผยว่าทหารเหล่านี้ถูกตั้งข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายไปแจ้งความกับตำรวจ ดูเหมือนจะเป็นความพยายามเลี่ยงในการใช้คำว่าเชลยศึกหรือไม่อย่างไรนี่คือท่าทีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่วันนี้พอเข้าสู่สัปดาห์ใหม่ ชัดเจนแล้วนะครับว่าฝ่ายไทยยืนยันว่าทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายคือเชลยศึกโดยกองทัพบกได้มีการชี้แจงครับโดยบอกว่าตามที่ได้เกิดเหตุปะทะระหว่างกำลังทหารไทยกับกำลังทหารกัมพูชาที่ซัมแต่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาสืบเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและดำเนินการโจมตีเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องดำเนินการตอบโต้ทางทหารอย่างเหมาะสมเพื่อยับยั้งการรุกรานและผลักดันกองกำลังฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ภายหลังการปะทะได้มีกำลังพลฝ่ายกัมพูชาจำนวน 20 นายยอมจำนนจากการสู้รบ โดยกองทัพบกได้ดำเนินการปลดอาวุธและควบคุมตัวตามกระบวนการทางทหาร พร้อมทั้งยึดถือแนวทางการปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมสากลอย่างเคร่งครัดในทุกขั้นตอน ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวได้รับความสนใจจากสาธารณชนอย่างเป็นวงกว้าง และมีการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จและบิดเบือนจากฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องกองทัพบกขอชี้แจงว่ากำลังพลฝ่ายกัมพูชาที่ยอมจำนนและอยู่ในการควบคุมของฝ่ายไทยได้รับการรับรองสถานะตามกฎหมายระหว่างประเทศ ว่าเป็นเชลยศึกนะครับ โดยตามข้อบทแห่งอนุสัญญาเจนีวาปี 1949 ซึ่งประเทศไทยและประเทศกัมพูชาเป็นรัฐภาคีร่วมกัน โดยอนุสัญญาดังกล่าวบัญญัติชัดเจนว่าสถานะเชลยศึกจะเกิดขึ้นเมื่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอยู่ในสถานะของความขัดแย้งด้วยอาวุธ และผู้ที่ถูกควบคุมตัวเป็นบุคคลซึ่งสังกัดกองกำลังติดอาวุธของรัฐฝ่ายตรงข้าม สถานะเชลยศึกนั้นไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการประณามครับหากแต่เป็นการรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคลในสถานการณ์ความขัดแย้งด้วยอาวุธ ซึ่งรวมถึงการได้รับความคุ้มครองจากการประทุษร้าย การทรมาน การบังคับขู่เข็น และการทดลองทางการแพทย์หรือวิทยาศาสตร์ การได้รับการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม ปราศจากการดูหมิ่น หรือการเผยแพร่สู่สาธารณะโดยไม่เหมาะสม การจัดหาสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มเครื่องแต่งกาย การดูแลด้านสุขอนามัยและการรักษาพยาบาล การห้ามมิให้กักขังเชลยศึกในสถานที่คุมขังตามประมวลกฎหมายอาญา สิทธิในการปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา และการได้รับการปล่อยตัวและส่งกลับภูมิลำเนาเมื่อความขัดแย้งด้วยอาวุธสิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ที่ไม่ใช่เพียงแค่การหยุดยิง โดยภายหลังการควบคุมตัวกองทัพบกได้ดำเนินการเคลื่อนย้ายเชลยศึกทั้งหมด ออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยการสู้รบไปยังเขตปลอดภัยในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 พร้อมทั้งจัดเตรียมการสนับสนุนด้านปัจจัยพื้นฐาน ได้แก่อาหารน้ำดื่มเครื่องแต่งกายการตรวจร่างกายและสุขภาพ โดยทีมแพทย์ตลอดจนปฏิบัติต่อเชลยศึกตามกรอบของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างครบถ้วน ต่อมาเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม กองทัพบกได้ดำเนินการส่งตัวเชลยศึกชาวกัมพูชาที่บาดเจ็บจำนวน 2 นายกลับประเทศต้นทาง ผ่านทางจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ภายหลังจากการได้รับการรักษาพยาบาล โดยฝ่ายไทยจนพ้นขีดอันตราย และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัย ส่วนเชลยศึกที่เหลืออีก 18 นายยังอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายไทยในฐานะเชลยศึกครับ และจะได้รับการส่งกลับเมื่อสถานการณ์ความขัดแย้งด้วยอาวุธยุติลงโดยสมบูรณ์ ตามข้อกำหนดในอนุสัญญาเจนีวา กองทัพบกของไทยยืนยันว่าเชลยศึกเป็นสถานะทางกฎหมายที่ได้รับการรับรองภายใต้กรอบของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ไม่ใช่การจำกัดสิทธิมนุษยชน หากแต่เป็นนกลไกในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในสภาวะสงคราม กองทัพบกยังคงยึดมั่นในหลักสิทธิมนุษยชน หลักนิติธรรมระหว่างประเทศ และพันธกรณีที่ประเทศไทยได้ให้ไว้ในฐานะรัฐภาคีของอนุสัญญาเจนีวา พร้อมทั้งขอยืนยันว่าจะดำเนินการต่อกำลังพลฝ่ายตรงข้าม ตลอดจนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สู้รบ ด้วยความเคารพต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเคร่งครัด ซึ่งเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับที่บอกว่าได้นำเรื่องนี้ เข้าหารือในการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมไตรภาคีไทยกัมพูชามาเลเซียเช่นเดียวกันแล้วก็มีการชี้แจงกัมพูชาเรื่องเชลยศึกทั้ง 18 คนหลังกัมพูชาเรียกร้องให้มีการควบคุมตัวอย่างดีตามอนุสัญญาเจนีวาได้ให้คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC และองค์กรระหว่างประเทศเข้าไปดูแลแล้วซึ่งเขามีความพอใจในการปฏิบัติตามอนุสัญญาเรียบร้อยยืนยันว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้แต่อาจมีหลายคนตำหนิ ว่าสุภาพบุรุษเกินไปแต่จะทำให้เราอยู่ได้ไม่ถูกตำหนิจากนานาชาติ ส่วนเชลยทั้ง 18 คนจะส่งกลับเมื่อไหร่นั้น เพราะว่ามีการเรียกร้องจากฝ่ายกัมพูชาให้มีการส่งกลับ พลเอกณัฐพลบอกว่าตอนนี้เราดูแลอย่างดีแต่ว่าต้องมีการสอบสวนด้วย ที่จริงแล้วหากมีความไว้ใจกัน 100% เราก็อาจจะส่งกลับได้เร็วกว่านี้แต่เนื่องจากที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาบิดเบือนทุกวันจึงจำเป็นจะต้องสอบสวนและบันทึกข้อมูลหลักฐานทุกอย่างเพราะต้องมานั่งคิดว่าถ้าส่งกลับแล้วเขาบิดเบือนจะทำอย่างไรอีกดังนั้น ตอนนี้ ต้องอยู่ที่เราในการพิจารณาเราต้องบันทึกทุกอย่าง เราจะได้ตอบเขาภายหลังจากที่ยืนยันแล้วและยืนยันว่าจะไม่ทำให้เชลยทั้ง 18 คนได้รับผลกระทบทั้งทางร่างกายและจิตใจ พลเอกณัฐพลย้ำนะครับบอกว่าพอพูดเรื่องนี้ทีไรเนี่ยก็จะถูกบอกว่าทำตัวเป็นสุภาพบุรุษขนาดนี้กัมพูชายังเล่นเราแบบนี้อีก ก็ ระบุนะครับว่าตนต้องทำคนอื่นไม่ทำก็ได้แต่พลเอกณัฐพลบอกว่าตนเป็นผู้เจรจาคนที่เป็นผู้เจรจาเนี่ยมัวแต่ไปต่อปากต่อคำแล้วบรรยากาศจะเป็นอย่างไรก็ต้องเห็นใจด้วย นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนว่าฝ่ายไทยจะออกมาย้ำนะครับ โดยเรื่องนี้ยังมีการยืนยันจากการแถลงข่าวสบทก.ในวันนี้ด้วยนะครับโดยระบุว่าไทยได้ทำหนังสือประท้วงพร้อมประณามกัมพูชาบิดเบือนข้อเท็จจริง หลังร้องไปยังหน่วยงานนานาชาติ กล่าวหาไทยละเมิดสิทธิ์ของ 18 เชลยศึกย้ำไทยโปร่งใสและจะมีการเชิญผู้แทนระหว่างประเทศลงพื้นที่ดูแลความเป็นอยู่ของเชลยศึกด้วย โดยพลเรือตรีสุรสันต์คงศิริโฆษกกระทรวงกลาโหมได้แถลงในวันนี้ช่วงหนึ่งระบุว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังในพื้นที่มั่นของตัวเองไม่มีความเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญ และยังได้กล่าวถึงการปฏิบัติต่อเชลยศึก พลเรือตรีสุรสันต์บอกว่าอย่างที่ทราบว่าปัจจุบัน เราควบคุมตัวเชลยศึก 20 นายและส่งกลับไปแล้ว 2 นายที่บาดเจ็บและป่วยทางจิตคงเหลือ 18 นายที่อยู่ในควบคุมของฝ่ายไทยและปรากฏคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาได้ส่งคำร้องไปยังสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า OHCHR โดยกล่าวหาว่าฝ่ายไทยควบคุมตัวทหารกัมพูชาผิดกฎหมายระหว่างประเทศถือเป็นความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิงฝ่ายไทยขอประณามเรื่องบิดเบือนข้อมูลข่าวสารของกัมพูชาและอยากชี้แจงว่าทหารกัมพูชาที่ถูกคุมตัวทั้งหมดถือว่าเป็นเชลยศึกซึ่งมีคำจำกัดความว่าเป็นผู้สังกัดในกองทัพภาคีคู่พิพาท ซึ่งไทยและกัมพูชาถือเป็นประเทศภาคีอนุสัญญาเจนีวาที่มีผลบังคับใช้ในประเทศที่มีสงครามหรือในภาวะขัดกันด้วยอาวุธทั้งหมดเป็นเงื่อนไขที่เราปฏิบัติตัวต่อผู้ที่ถูกควบคุมตัวในฐานะเชลยศึกและไทยได้ปฏิบัติด้วยการเคลื่อนย้ายเชลยศึกออกจากพื้นที่เสี่ยงทันทีพร้อมจัดแพทย์ตรวจร่างกายจัดหาอาหารน้ำดื่มและเสื้อผ้าอย่างเหมาะสมและเพียงพอเมื่อสภาวะขัดกันของอาวุธหรือการรบสิ้นสุดลงนาทีของประเทศที่คุมเชลยศึกก็จะเป็นการปล่อยตัวกลับประเทศ แต่พลเรือตรีสุรสันต์บอกว่าปัจจุบันยังมีสถานะที่ยังไม่สิ้นสุดนะครับขณะที่คุณนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศยืนยันล่าสุดนะครับว่าไทยปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรมต่อผู้ถูกจับกุมพร้อมแจ้งว่าในวันพรุ่งนี้ก็คือ5สิงหาคมจะมีการเชิญองค์การระหว่างประเทศเพื่อพบกับผู้ถูกจับกุมหรือว่าเชลยศึกจำนวน18รายโดยในที่นี้ก็มีรายงานนะครับว่าไทยเนี่ยได้เชิญผู้แทนคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC และ ผู้แทนจากสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติลงพื้นที่เพื่อพบกับเชลยศึกกัมพูชาทั้ง18นายครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยที่มีการพูดถึงในเรื่องนี้ทำไมฝ่ายไทยต้องพูดถึงเรื่องนี้แน่นอนครับเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาหยิบเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นประจำวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นประเด็นหลักประจำวันนี้เลยก็ว่าได้เนี่ยเพราะว่ามีท่าทีออกมาต่อเนื่องตั้งแต่ท่าทีของภาครัฐ ไปจนถึงท่าทีของผู้นำและพ่อของผู้นำกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตต่างหยิบยกเรื่องนี้มาพูดพร้อมๆกันก็สะท้อนให้เห็นว่าดูเหมือนว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ย จะตั้งเกมเรื่องนี้เป็นประเด็นหลัก ในการฟ้องไปยังประชาคมโลก เลยทำให้ฝ่ายไทยก็ต้องออกมาชี้แจงเหมือนกัน เรื่องที่ฝ่ายกัมพูชาพูดถึงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายกัมพูชามองว่าฝ่ายไทยต้องปล่อยตัวทั้ง18ทหารกัมพูชา โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็บอกว่าการจับกุมตัวในครั้งนี้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วย ถ้ายังจำกันได้เนี่ยสิ่งที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามพูดเรื่องนี้ต่อประชาคมโลก คือฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าฝ่ายไทยเนี่ย ไปใช้อาวุธ จ่อไปที่ฝ่ายกัมพูชาทหารทั้ง20 นายเนี่ย แล้วต่อมาได้รับการปล่อยตัวไป2นายหรือ18นายเนี่ยฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าทหารไทยเนี่ยเอาปืนไปจ่อแล้วก็จับกลุ่มตัวออกมา เรื่องนี้ถูกตอกย้ำอีกครั้งจากท่าทีของฝ่ายกัมพูชานะครับโดยคนที่ออกมาพูดคนหนึ่งก็คือสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนนั้นได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook วันนี้ตั้งคำถามถึงการที่ไทยปฏิเสธการส่งตัวทหารกัมพูชาทั้ง18นายกลับโดยระบุว่าตัวเขามีความกังวลอย่างมากต่อท่าทีไทยท่าทีนี้สมเด็จฮุนเซนอ้างว่าข้อเท็จจริงคือฝ่ายไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน และเชื่อได้ว่าฝ่ายไทย ได้นำกำลังบุกเข้ามายังฐานที่มั่นของทหารกัมพูชาเพื่อจับกุมทหารเหล่านี้ สมเด็จฮุนเซนโพสต์ข้อความระบุว่าหลังจากพักเป็นเวลา2ชั่วโมงและกลับมาทำงานอีกครั้งได้มีการทบทวนสถานการณ์แนวหน้าซึ่งยังคงเดินหน้าทำตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดและยังมีมาตรการในการป้องกันต่อความรุนแรงต่างๆสมเด็จฮุนเซนระบุในโพสต์ว่าได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็คือนายฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นลูกชายของเขาถึงการเรียกร้องไปยังคณะกรรมการกาชาดสากลให้เข้ามาแทรกแซงในกรณีที่ทางการไทยจับกุมทหารกัมพูชา18นายซึ่งละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยในช่วงท้ายของโพสต์สมเด็จฮุนเซนตั้งคำถามว่าทำไมฝ่ายไทยถึงยังคงปฏิเสธที่จะส่งกลับทหารทั้ง18นายนี้ปรากฏว่าท่าทีนี้ลูกชายรับลูกต่อครับนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดพูดถึงกรณีทหารกัมพูชาทั้ง18นายโดยระบุว่ากำลังใช้กลไกที่มีอยู่เพื่อให้ทหารเหล่านี้ได้รับการปล่อยตัวโดยเร็วและปลอดภัยที่สุดผู้นำกัมพูชาบอกว่าในตอนนี้กระทรวงกลาโหมกัมพูชาผู้บัญชาการกองทัพภาคของกัมพูชากำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับฝ่ายไทยนอกจากนี้ยังมีการเรียกร้องไปถึงมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเพื่อทำงานกับฝ่ายไทยในเรื่องนี้ด้วยผู้นำกัมพูชายังเปิดเผยด้วยนะครับว่าได้ใช้กลไกผ่านกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือนานาชาติของกัมพูชาผ่านผู้แทนถาวรกัมพูชาประจำสหประชาชาติรวมถึงกลไกที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานระหว่างประเทศอื่นๆแล้วก็ยังเดินหน้าทำงานร่วมกับคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศเพื่อให้เกิดการสนับสนุนเดินหน้าการปล่อยตัวทหารกัมพูชาโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผู้นำกัมพูชาย้ำว่าได้รณรงค์เรื่องนี้ผ่านคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งกัมพูชาซึ่งทำงานกับข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติและคณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนหรือว่า AICHR เพื่อให้ปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นายโดยเร็วที่สุด โดยวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับวันเดียวกับที่ ฝ่ายไทยส่งตัวทหารกัมพูชา 2 นาย ที่บาดเจ็บกลับนายหนึ่งบาดเจ็บมีอาการบาดเจ็บทางร่างกายอีกนายหนึ่งมีอาการบาดเจ็บ ทางจิตใจเนี่ยนะครับปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาได้ยื่นฟ้องกองทัพไทยต่อสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ โดยประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาระบุว่าฝ่ายไทยได้จับกุมทหารกัมพูชา 20 นายพร้อมทั้งชี้ว่าทั้ง 20 นายมีสุขภาพดีหลังเกิดข้อตกลงหยุดยิงแล้วซึ่งถือเป็นการละเมิดความไว้วางใจและกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง ฝ่ายกัมพูชายังอ้างถึงการปล่อยตัวทหารกัมพูชา 2 นายเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยระบุว่าทั้ง2นายมีอาการบาดเจ็บทั้งร่างกายและจิตใจซึ่งทางการกัมพูชาจึงขอเรียกร้องให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติออกมาตรการสนับสนุนท่าทีของกัมพูชาเพื่อจัดการต่อการละเมิดที่เกิดขึ้นซึ่งก็ทำให้ 2 สิงหาคมเมื่อวันเสาร์ฝ่ายไทยตอบโต้กลับไปทันทีนะครับโดยกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้เขียนข้อชี้แจงต่อกรณีการกล่าวอ้างของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชา โดยระบุว่าไทยขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ปรากฏตามหนังสือจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาถึงข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หนังสือของกสม.กัมพูชาดังกล่าวเป็นการบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงในการนี้ทางการไทยขอชี้แจงเพื่อความถูกต้องดังนี้ ในเรื่องข้อตกลงหยุดยิงทั้งไทยและกัมพูชาได้บรรลุความเข้าใจร่วมกันในการหารือระหว่างรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีไทยกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยมีนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่เมืองปุตราจายาที่มาเลเซียโดยให้มีการหยุดยิงโดยทันทีมีผลบังคับใช้เวลา 24 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของคืนวันที่ 28 กรกฎาคมอย่างไรก็ดีฝ่ายกัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเมื่อกองกำลังกัมพูชาได้โจมตีไทยด้วยอาวุธปืนขนาดเล็กและระเบิดมือในพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษและยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องต่อไปจนถึงเช้าวันที่ 30 กรกฎาคมกัมพูชาล้มเหลวในการปฏิบัติตามพันธกรณีในการเคารพข้อตกลงหยุดยิงโดยสุจริตใจ การควบคุมตัวทหารกัมพูชาจำนวน 20 นายเกิดขึ้นในระหว่างการสู้รบที่กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งอันเป็นผลมาจากการที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมาตรการดังกล่าวดำเนินไปโดยสอดคล้องกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและไม่อาจถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหรือกฎหมายระหว่างประเทศแต่อย่างใด ทหารกัมพูชาทั้ง 20 นายที่อยู่ในการควบคุมตัวของทางการไทยได้รับการดูแลด้วยความเคารพและเป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศโดยเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมเชลยศึกกัมพูชา 2 นายซึ่ง1รายบาดเจ็บ และ 1 รายป่วยจิตเวชได้รับการส่งตัวกลับไปยังฝ่ายกัมพูชาแล้วตามหลักมนุษยธรรมที่ระบุในอนุสัญญาเจนีวาปี 1949 และหลักกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งสอดคล้องกับหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติด้านมนุษยธรรมที่มีมาโดยตลอดของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ โดยทหารกัมพูชาที่บาดเจ็บ1รายข้างต้นบาดเจ็บที่แขนเกิดขึ้นในระหว่างการสู้รบไม่ได้เกิดจากการทรมานโดยทางการไทยตามที่ถูกกล่าวหา ทั้งนี้ทางการไทยได้ทำการตรวจร่างกายและให้การดูแลรักษาในเบื้องต้นแก่บุคคลทั้ง2รายดังกล่าว กล่าวคือรายที่บาดเจ็บที่แขนและรายที่มีอาการทางจิตจากการสู้รบโดยจะทำข้อมูลผลการตรวจอย่างเป็นระบบเพื่อเป็นหลักฐานอ้างอิง โดยไทยพร้อมที่จะร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและในโอกาสนี้ได้เชิญผู้แทนจาก ICRC และสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเข้าเยี่ยมทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวแล้ว ซึ่งหลังจากฝ่ายไทยออกแถลงเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 3 สิงหาคมฝ่ายกัมพูชาก็มีท่าทีครับคือเมื่อวานนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาได้มีท่าทีต่อแถลงการของฝ่ายไทยโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาชี้ว่าท่าทีล่าสุดของฝ่ายไทยคือการให้ความร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศในการเปิดให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการควบคุมตัวทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายผ่านการเชิญผู้แทนจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศรวมถึงผู้แทนจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติตรวจสอบสถานะของทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวอยู่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาใจเย็นโดยชี้ว่าท่าทีของไทยเป็นสัญญาณบวกที่อาจสะท้อนถึงความโปร่งใสอย่างไรก็ตามสื่อกัมพูชาก็ยังยืนยันนะครับว่ายังไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนว่าทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายถูกควบคุมไปอยู่ที่ไหนครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตากันต่อเพราะว่าเราจะเห็นชัดเจนว่าเมื่อวานนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาเนี่ยก็มีท่าทีอ่อนลงชัดเจนนะหลังจากที่มีแถลงของฝ่ายไทยบอกว่า เรียกร้องให้นานาชาติเข้ามาตรวจสอบใช่ไหมฝ่ายไทยบอกว่ายินดี เดี๋ยวจะให้ผู้แทนจากหน่วยงานนานาชาติที่เกี่ยวข้องเข้าไปลงพื้นที่ดูสถานะของเชลยศึกทหารกัมพูชาทั้ง 18 นาย พอฝ่ายไทยพูดอย่างเงี้ยกรรมการสิทธิ์ของกัมพูชาก็บอกให้ชาวกัมพูชาใจเย็น แต่นั่นคือเมื่อวานนะครับวันนี้มีท่าทีของฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเน็ตไปอีกทางหนึ่งก็คือเรียกร้อง ให้ฝ่ายไทยปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชา 18 นายโดยทันทีซึ่งก็ทำให้ฝ่ายไทยต้องยืนยันว่าเชลยศึกเหล่านี้จะได้รับการปล่อยตัวเมื่อสถานการณ์สงบ สถานการณ์สงบ ไม่ใช่หมายความแค่ข้อตกลงหยุดยิงเกิดขึ้นแต่ว่าต้องหมายถึงความสงบในสถานการณ์จริงๆ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.